ไปไหม
ไปไปยังไง
มาวันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆกับซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์
ที่ตลาดอ้ำอ้ำ
สานฝันวัยเด็กมาก
<laughs>
สานฝันเก่งมากๆครับ ก็คือเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดอยู่แล้วครับ แล้วก็คือดีใจคือสิ่งแรกที่คุยกับน้องเลย คืออยากแบบมาเห็นพี่อ้ำตัวเป็นๆแบบผิวพี่อ้ำดีมาก คือเราแบบเราเห็นทุกคลิปเห็นทุกสื่อแบบทำไมผิวพี่อ้ำดีจังแบบรอดทุกกล้องเลยอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเยือนตลาดอ้ำด้วย เพราะเราสายกินอยู่แล้ว ครับ
ปิงมาเจอคุณพี่อ้ำตัวเป็น
ก็รู้สึกว่า ละครหรือว่ามีมต่างๆที่เราเล่นมาตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นมันเป็นพี่อ้ำซะเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเราเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนาะไม่เคยคิดเคยฝันว่าแบบเขาจะอยากชวนเรามาด้วยตัวเองแล้วแบบ
ใช่
โทรไปหาพี่ออฟหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเก่งน้ำปิงแล้วเราก็เลยแบบพยายามแบบเคลียร์คิวทุกอย่างเพื่อจะมาให้ได้มาเจอพี่อ้ำอะไรเงี้ย
เพราะว่ารู้มาก
เราย้อนกลับไป ตอนที่เขาติดต่อไปว่าพี่อ้ำติดต่อมาตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเขาติดต่อไปยังไงใช่หรอก
เออไม่แน่ใจตรง dialogue แต่รู้แค่ว่าอุ้ยพี่อ้ำอยากให้ไปตลาดอ้ำอ้ำนะแบบว่าเก่งน้ำปิงแบบสนใจไหมอะไรเงี้ยแบบพี่อ้ำแบบติดต่อมาเองเลยแล้วเราก็แบบ
ครับ ฮะพี่อ้ำเหรอ
พี่อ้ำจริงเหรอพี่อ้ำที่ ที่เป็น
พี่อ้ำที่เป็น
ยายเปีย หรือเป็นเพิงพระนาง
เออ
หรือเป็นอีกหลากหลายบท
เออ
น้อยๆขอยี่สิบ
เออ
ตอนนั้นเราเชื่อไหมว่าเขาจะติดต่อเรามาเอง
ตอนแรกคิดว่ารายการสารแหน่หรือว่า อาจจะเป็น
เล่น
เล่น
น้ำปิงเกิดมาสอนอะไรเนี่ย
เก่ามากรายการสารแหน่
อ้าว
ย้อนรายการไปเยอะมาก
ก็หนูชอบดูรายการอะไรอย่างงี้สมัยก่อนแม่แต่คือเราคิดว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือแค่แบบเขาชวนเป็นมารยาทหรือเปล่าแต่ หลังๆเริ่มไม่เล่นเริ่มลงตารางในคิวเริ่มแบบ เริ่มแบบอุ้ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่อ้ำจะ มีบัตรให้หมูมีของกินพาไปเดินตลาดอะไรก็โอ้เริ่มจริงจังแล้วแบบยิ่งพอพี่อ้ำอ่ะถ่ายคลิปแล้วลงในไอจีของตัวเอง
ใช่ ก็เลยใช่แล้วล่ะน่าจะของจริงแล้วล่ะ
แล้วเป็นหน้าพวกเราแบบอยู่ในไอจีพี่อ้ำแบบมันแบบเกินความฝันไปมาก
ยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงแล้ว
อย่างในคลิปแบบพี่อ้ำเขาบอกว่าเออแบบเขาโดนโกงอะไรเงี้ยกลับไปเออ
ครับ ผมอยากรู้แอคพี่อ้ำจังเลยตอนนี้ในในแอปดำว่าคือแอคไหน
หรือว่าเขาโดนตกฉากไหน
อะไรนะนั่นแหละฮะอยากรู้ว่าพี่อ้ำโดนตกจากไหนแต่ผมเมื่อกี้เท่าที่สัมภาษณ์น่ะน่าจะรู้ละพี่อ้ำน่าจะโผล่ มาหมีมาหมา
น้ำปิง
น้ำปิง
ไม่เขาเป็นเขาเป็นทั้งแม่น้องเขมเป็นทั้งผีสาวด้วย เขาบอกอยู่ว่าเขาหันมาเขาสงสารลูกเขม เขาหันมาอีกทีเขาเห็นลูกพีมเสื้อแหวกไปหนึ่งนู่นเขาบอกว่ากดไม่ลงหนูเลยรู้เลยว่าเขาเป็นหมดเลยแบบทั้งแบบแม่น้องพีมกับแม่น้องเขมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันนี้คือเจอพี่อ้ำครั้งแรกที่ห้องแต่งตัวเลย
แรกเลยครับ
ใช่ครับ
ได้คุยอะไรหรือได้เขาทักอะไรเรา
เปิดมาพี่อ้ำบอกมากินหมูกรอบก่อนมากินหมูกรอบ <laughs> พี่อ้ำเตรียมหมูกรอบกับน้ำลำไยไว้ให้
เออ
พี่อ้ำบอกว่ากินก่อนลูกกินกินก่อนกินก่อนได้ฮะ
เรามีภาพจำของพี่อ้ำไหมก่อนที่จะมาเจอตัวจริงว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบไหนหรือเขาเป็นแบบไหน
คือจริงๆเราก็มีภาพจำว่าเขาสวยว่าแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ยครับแต่เราไม่เคยคาดฝันว่าตัวจริงเขาจะแบบ
ครับ สวย
friendly เป็นกันเองขนาดเนี้ยมาถึงมาถึงเขาแบบ
ใช่ใช่ครับ
แบบโอ้ยน้องๆน้องเก่งน้ำปิงเข้ามาเลยมาถ่ายรูปกันแบบว่ากินน้ำก่อนไหมกินอะไรก่อนไหมคือเตรียมทุกอย่างมาให้เลยแล้วแบบเขาเหมือนเขามานั่งรอตรงประตูอะ พอเราลงจากรถตู้เราก็รีบวิ่งมาเลยแล้วแบบพี่อ้ำก็เปิดมาคือเป็นพี่อ้ำแล้วก็เป็นโทรศัพท์เป็นไฟแล้วก็นั่งรอเราอยู่อะไร
ใช่
ก็คือเขารอรับเราเลยเหรอ
เงี้ยคือแบบ ใช
ใช่รอ่รับเราอยู่
เราคิดภาพไหมว่าซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งประเทศไทยจะมานั่งรอ standby
ไม่มันมันแบบ
นั่งรอโต๊ะครูอย่างนี้
ไม่รู้ต้องทำบุญกี่ชาติ
ตอนนี้ ใช่ ไหนหยิกหน่อย
อะไร เออ
ตื่นแล้ว
เออแล้วแล้วเราทักอะไรเขาเราทัก
เออ
ครับ
อะไรเขา
ทักพี่อ้ำโอ้พี่อ้ำสวัสดีครับพี่อ้ำสวยมากเลยพี่อ้ำหน้าเล็กมาก
หน้าเล็กมาก
พี่อ้ำเป็นคนที่หน้าเล็กมากคือ
ปกติเนี่ยเราเห็นหน้าพี่เก่งหน้าเล็กแล้วนะแต่หน้าพี่อ้ำคือแบบ
ครับ
เล็กกว่านี้
กว่านี้อีกอ่ะคือ คือเหมือนแข่งกันหน้าเล็กมากก็แบบ
เขาเขาเรียกว่า
ประทับใจ
กะโหลกดารา
ตลกดารา
ตลกดารา
ครับ
ชอบ
พี่
ตลกดารา
คำศัพท์เก่งมาก
พี่พี่
ภาษาไทยสุด
พี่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 ผู้ใหญ่เขาเรียกว่ากะโหลกดารา
แล้วเราดีใจไหมเขาวีดเราขนาดนี้เขากรี๊ดเราแบบไม่เป็นตัวเองเมื่อกี้
โอ้โห
อยู่นี่ไหมครับเนี่ย
ดีใจดี ครับดีใจมากดีใจมาก
ดีใจไหม
ดีใจครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพี่อ้ำอะชอบดูซีรีส์จีน
ครับ
ชอบแบบเต้นเล่นเกมติดเกมอะไรเงี้ยคือในชีวิตเขาอะมีอะไรให้ติดเยอะแล้วแต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมาติดซีรีส์เขมจิราต้องรอดอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เราดีใจว่ามันแบบไปไปสู่คนดูจริงๆอ่ะแล้ว
เล่นเกม เออ ครับ
ตอนนี้คือเพื่อนๆในวงการคือกลายเป็นแบบเหมือนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันไปหมดโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครอยู่ค่ายไหนแค่เหมือนแบบดูซีรีส์พวกเราแล้วแบบเอ็นดูพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบดีใจที่มันทำให้แบบทลายกำแพงบางอย่างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ดีใจ ครับ
อย่างนี้ต้องไปคุยกับที่บ้านไหมว่าอุ้ยนี่เราได้มา
ตรวจแล้วได้ตรวจแล้ว
ยืนข้างอ้ำพัชราภาแล้วนะ
บอกแม่ป่ะ น้ำปิงโทรบอกพ่อกับแม่ยัง
ตอนนี้ยังไม่รู้นี่ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวภาพออกไปใน TikTok ใน X ใน Facebook อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องโทรมาละเดี๋ยวต้องมีไลน์มาแน่นอนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นถ้าแม่แม่ถ่ายต๊อกต๊อกอ่ะเดี๋ยวน่าจะโทรมาแล้วโอ้โหเก่งไปกับพี่อ้ำเหรอเออ
รู้
แต่เราสองคนดูไม่เขินนะบนเวทีเมื่อกี้แต่พี่อ้ำดูเขินกว่าเสียจริตมากเลยนะ
แน่นอน เก็บอาการเก็บทรงอยู่
เก็บทรง
แต่ข้างในข้างในยังไง
เพราะว่า ข้างในคือตุ๊ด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 ใจเต้นแบบว่า ต้องแบบเก็บห่างให้ดีว่า
ครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบว่าเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
แต่ชีวิตก็ complete แล้วนะได้ท่องบทน้อย ต่อหน้าเจ้าของบท
ใช่ จริงๆมีอีกหลายบทครับก็
เออ
ลองไหมที่จำได้ขอขอขอ
อะไรนะครับ
หนึ่ง dialogue หนึ่ง dialogue
บทหนึ่งสิ
จริงๆชอบบทแบบว่า น้อยกับเปีย ใช่ น้อยมายี่สิบ
เออ
น้อยไม่มี
น้อยไม่มี เอามายี่สิบ
มีสิบบาทก็ได้มา
น้อยไม่มี
มีมีเอามาสิบบาทสิบบาท
ยร์ให้ได้เลย
แล้วปีชอบจริงอะ
ก็นั่นแหละ
ประทับใจไหมคะพอได้เจอตัวจริงพี่เขาเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
หรือว่ามันเกินมันเกินที่เราคิดไปอีก
เกินเกินที่เราคิดไว้มากๆพี่อ้ำน่ารักมากๆครับ friendly มากแล้วก็ คืออย่างที่บอกแหละว่าคือเราใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์มันมันมัน มันดีไปหมดทุกอย่างแบบ หน้าตาบุคลิกนิสัยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราเราดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการที่แบบเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
น้ำปิงอะคะ
ก็ จริงๆดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบมาช่วยพี่อั้มด้วย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่เขาแบบให้เกียรติพวกเรามากๆ เอาจริงๆเราเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พวกเราเป็นแค่เด็กใหม่ในวงการนี้เองยังแบบตัวเล็กตัวจ้อยอยู่เลย แต่ว่าการได้รับการให้เกียรติจากศิลปินคนหนึ่งที่ เนี่ยเราถึงได้คำตอบว่าทำไมเขายังเป็นมหาชนจนมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าความน่ารักของพี่อั้มจริงๆที่แบบ เราได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็ตอบได้เลยว่าโอเคนี่แหละของจริง
ใช่
แล้วก็แบบดีใจที่ความเป็นเก่งน้ำปิงเนาะมันมีความแบบ local ไทยๆบางอย่างแล้วความเป็นตลาดอ้ำๆอ่ะมันมันมันเข้ากันดีแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบร่วม present งานนี้ แล้วก็แฟนๆของเก่งน้ำปิง แล้วก็เขมจิราเนี่ยมากันเยอะมาก
ครับ
เป็นอีกวันที่ห้างเต็มแบบหลายชั้นเลยครับ
ใช
ก็
่
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาช่วยกัน support ด้วยครับ ก็มามาเที่ยวกันเยอะๆกับตลาดอ้ำครับ
อย่างหลายคนแซวเพราะปกติคนจะจ้างพี่อ้ำมากกว่า แต่นี่พี่อ้ำควักเงินจ้างเรามา
จ้างพวกเรา
ค่าตัวเรามีลดไหมหรือว่ายังไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไร
จะกินอะไรอ่ะ
โหก็จริงๆก็เรียกได้ว่าคือพีคไม่พอก็คือมามารู้อีกทีที่แรกเก่งนึกว่าแบบพี่อ้ำจะชวนมาถ่ายรายการหรือเปล่า
มาเดินตลาด
อะไรแบบเนี้ยใช่มาเดินตลาดมามาถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยแต่พอรู้ว่าพี่อ้ำเป็นคนแบบเป็นคนจัดเองเลยแล้วแบบเอาเก่งน้ำปิงมาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีใจดีใจดีใจมากๆ
ก็จริงๆวันนี้เป็นอีกวันที่อยากโทรกลับไปหาครูแนะแนวอีกแล้ว
ว่าทำไม
บอกคุณแนะแนวสิ
คุณแนะแนวผิดเยอะมากเลยนะ
คุณ
คุณคุณแนะแนวผิดเยอะมากเลยตอนนี้
ทำไม
คุณครูครับวันนี้มันมีอาชีพ รับจ้างให้มาเดินตลาดแล้วนะ
แจ้งคุณแนะแนวเพิ่ม
แจ้งคุณแนะแนว
เดินตลาดไม่พอคุณได้รับประทานอาหารอร่อยด้วย คือบวกกับมีอั้มพัชราภามาเดินไปด้วย อันนี้เป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่า
ใครก็ทำได้
ใครก็ทำได้แล้วก็ไม่มีคุณแนะแนวคนไหนในประเทศไทยบอกเรามาก่อน ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ นอนหลับฝันดีแล้วก็อิ่มหนำสำราญมากๆครับ
ที่จริง อี พี สุดท้ายอยากชวนเขาไปดูด้วยนะ Final อี พี
อุ้ยจริงด้วย
ชวนหรือยังชวนหรือยัง
จริงด้วย
เราก็ต้องจ้างเขาแล้วนะ
ตอนนี้มีแผนแล้วฮะตอนนี้มีแผนแล้ว
แผนว่า
จริงๆ อี พี สิบสอง เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่น่าจะแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงคุยคุยกับ ทางป๊าป๊าทางกับ พี่พี่
ต้องหันต้องหันต้องหันไปบอกน้อง พี่ยุ้ยน้องมีอะไรจะบอก
พี่ยุ้ยน้องจะชวนพี่อ้ำไปดู อี พี สุดท้าย ไม่ไม่เขาจะชวนไปดู Final อี พี
Final อี พี
พี่ยุ้ยดูนะ
<laughs>
ให้ฝากเช็คเห
อันนี้
ไม่ไม่
รอ
ประกัน
เก่งน้ำปิงกังวลเรื่องค่าตัวพี่อ้ำ
ครับ
อ่า
อ๋อ
โอเคโอเค ได้เลยครับ
แต่ละคน
เอออ้าว
เก่งน้ำปิงคิดไหมว่าแบบเขมจิราจะพาเรามาไกลขนาดที่แบบ
ครับ
ไอ้แป๊บนึงให้เชิญชวนตลาดก่อน
โอเค
ครับ
ย้ำตลาดให้คุณอ้ำก่อน
ได้ครับ
อ้ำอ้ำสองหรือแปด
ครับผมก็ใครๆที่เป็นแฟนคลับเขมจิราต้องรอดนะครับแฟนคลับเก่งน้ำปิงนะครับหรือว่าเป็นพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับก็ยังไงขอฝากตลาดอ้ำๆด้วยนะครับบอกเลยว่าของกินเยอะมากๆครับผมใช่มาเลือกดูกันได้ครับ
ครับตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดตุลาคมนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวตลาดอ้ำๆได้เพราะว่าเราเชื่อว่าพี่อ้ำเนี่ย
ครับ
taste การทานอาหารดีมากแล้วทุกร้านที่เลือกมาเป็นร้านที่คัดมาแล้วอร่อยแน่นอนแล้วก็บางร้านหากินยากกว่าเขาจะวนเวียนมาจัดในห้างที่เขามากินได้ง่ายขนาดนั้นนานมากๆนะครับก็ฝากทุกคนมาเที่ยวตลาดอ้ำๆกันเยอะๆนะครับ
ครับ คัดสรร ครับ ใช่
อ่า
อ่ะ
เมื่อกี้พี่ก็ถามว่ารู้สึกไงว่าเขมจิรามันทลาย
พาเรามา
พาเรา
หมด
ไกลมาก
มาไกลขนาดนี้มาก
โอ้โห จริงๆ พูดแบบ พูดไม่ออกเลยฮะ เคยก็ก็ต้องวนวนกลับไปคำที่เคยให้ไว้ก็คือตอนแรกผมคุยกับน้องว่า จริงๆเรารู้สึกว่าเราเราทำผลงานของเราออกมาเต็มที่แล้วแล้วก็ เอ่อมันจะกระแสมันจะเป็นยังไงพี่ๆจะให้การตอบรับยังไงอ่ะอันนั้นแบบเรายอมรับมากๆใช่ก็รู้สึกว่า เราเราคาดหวังให้มันมันออกมาดีอยู่แล้วล่ะแต่พอมันมันเกินความคาดหวังแบบไปเยอะมากๆก็รู้สึกว่าเราน้อมรับกับ กับกับสิ่งนี้แล้วก็ appreciate กับกับสิ่งนี้มากๆครับขอบคุณทุกคนที่ ที่เล่นเทรนขอบคุณทุกคนที่แบบบอกต่อทุกผลงานทุกอย่างทุกคนตาม support มากๆก็ขอ ขอความน่ารักแบบนี้จากพี่ๆ support ต่อไปเรื่อยๆครับ
น้ำปิงอะคะ
เอาเวอร์ชันน้ำปิง
เอา
เวอร์ชันน้ำปิง ก็ปกตินี่แหละครับ <laughs> จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับที่แบบให้การ support เก่งปุ่งเนอะเก่งน้ำปิงมากมายขนาดนี้เราถึงเขมจิราต้องรอดแบบมันมันพาเรามาไกลจนตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่า
ครับ
จุดสูงสุดของสิ่งนี้มันคืออะไรหรือมันจะพาเราไปไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยตอนนี้คือเหมือนเป็นกำไรของพวกเรามากกว่าที่นอกจากมันมีคนดูผลงานเราเยอะแล้วยังมีคนตามมา
ครับ
support พวกเราแบบ
ครับ
ตามงานต่างๆต่อไม่ใช่แค่แบบติดตามแค่พวกคุณน้องเขมแต่ว่ายังติดติดตามนภัสกรกับฮาริสด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นความหมายที่
ครับ ครับ
มากกว่าการที่เราได้ให้ความบันเทิงเขาแต่ว่าเขายังให้การ support เรากลับมาแบบเยอะขนาดนี้ก็อยากให้อยู่กับพวกเราไปนานๆครับเพราะว่าจริงๆเรามีเวลา อี พี เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมันอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็คงได้บอกลาตัวละครเดี๋ยวเราคงได้บอกลาเขม่จิรากันจริงๆจังๆ
ครับ ใช
แต่สิ่งที่ยังอยากให้อยู่คืออยากให้ทุกคนอยู่กับเก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันไปจนแบบนานที่สุดเท่าที่เราจะรักกันไหวใช่
ครับ อยู่กับบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่อย่างน้อยเขมจิรามันทำให้ ให้พี่ๆนักแสดงในวงการหรือว่าแบบความความบันเทิงในวงการที่แบบหยอดกันไปหยอดกันมาเล่นแบบเล่นกันไปเล่นกันมาแบบโดยที่แบบมันไม่มีกำแพงหรือฟิลเตอร์อะไรอยู่อะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลย
เขมจิราทำให้เราเจอพี่อ้ำเงี้ยใครจะไปคิด
ใช่ใช่ใช่
หรือเขมจิราจะพาเราไปเจอใครอีก เออหรือเปล่า
มีไหมมีไหม
แสดงว่าเข็มจีรารอดแล้ว ไม่ใช่ต้องรอดแล้วตอนนี้เข็มจีรารอดแล้ว
รอดแล้ว
รอดไม่รอดยังไม่รู้
อ๋อ
เออต้องรอดู อี พี สิบสอง
ว่าจะรอดไหมเหรอ
ครับ
แต่แต่เมื่อวานเขาบอกว่าแต่ว่าไอ้เรื่องต้นบอกว่า อี พี เก้าจะน้ำตาไหลดราม่ากันอีก
ขมใช้คำว่าขมดีกว่า
อ่ะเราขมยังไงมันขมยังไงรสชาติอธิบายสิ
สาบัวมันเป็นยังไง
ก
ชม็พูนเหรอ
ชม
ชมพูน
ไม่น้ำปิงว่า อี พี หน้าอาจจะไม่ขม
อ่า
อาจจะเป็น feel แซบมากกว่า
ฮะ
มันมีแซ่บ แซ่บไปเลย
คนนึงบอกขมคนนึง
มีแซ่บกว่านี้อีกเหรอ
แซบเพราะ
บอกแซ่บ
พออยู่
ผมอยู่แบบนึง
พออยู่ที่สระบัวปุ๊บ เดี๋ยวเรามีตำไหลบัวทำกับยายสี
เฮ้ย ไหลบัวเลยเหรอลูก
ยำไหลบัวกุ้งสดหนึ่ง
แป๊บนึง ถามจริงๆน้ำปิงขึ้นจากบ่อยังไงก่อน ถ้าจะตามไหลบัวขึ้นจากบ่อไง
ไม่หนูลงไปเก็บไหลบัวไง ยายสีอยากกินยำเขาไม่ได้เล่าเดี๋ยวเขาเล่าอีพีหน้า
อ๋อ
ใช่
ไม่กินไม่กินนั่นนี่เหมือนปอเปียแล้ว
ไม่
อ่าแล้วพี่เก่งเป็นไง
ครับเดี๋ยวทำอาหารกันอีพีหน้าครับฝากติดตามด้วย
อี พีเก้ามันยังไง ผมยังไงสำหรับเรา
อะไรนะครับ อาจจะขมแล้วก็หวานเพราะว่า เพราะว่า
ว่า ได้กินยำไหลบัว
เพราะว่าได้กินยำไหลบัว ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับ มันน่าจะเป็น อี พี ที่หลายคนตรึงใจแน่นอนแล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่
ใช่ใช่ใช่
เตรียมใจ เตรียมร่างกายทุกอย่างให้พร้อม
ครับ
บอกว่าบอกเลยว่ามันหนักหน่วงอยู่ครับก็ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ